พื้นที่แห่งหนึ่งเมื่อหลายล้านปีก่อน ไดโนเสาร์เหยียบหรือทิ้งรอยลงบนตะกอนที่ยังไม่แข็งตัว เกิดเป็นรอยอยู่บนตะกอน ไดโนเสาร์ตายอยู่ในแอ่งสะสมตะกอน ซากไดโนเสาร์จะถูกย่อยสลายจนเหลือเฉพาะโครงร่างแข็ง ต่อมาบริเวณที่โครงร่างแข็งวางตัวอยู่ อาจมีตะกอนชุดใหม่มาปิดทับ สารต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำในบริเวณนั้นจะค่อยๆซึมเข้าสู่โครงร่างแข็ง เมื่อเวลาผ่านไป สารต่างๆจะแข็งตัวกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่มีรูปร่างเหมือนโครงร่างแข็งของซากสิ่งมีชีวิต เมื่อเวลาผ่านไป ตะกอนที่ทับถมอยู่รอบๆ และอยู่เหนือซากดึกดำบรรพ์จะแข็งตัวกลายเป็นหินตะกอน ซากดึกดำบรรพ์นอกจากจะเกิดจากโครงร่างแข็งของสิ่งมีชีวิตแล้ว ยังเกิดในอีกลักษณะหนึ่ง คือเกิดจากการทิ้งร่องรอยของสิ่งมีชีวิตไว้ในตะกอนที่ยังไม่แข็งตัวอีกด้วย เดี๋ยวเราย้อนเหตุการณ์กลับไปยังอดีตที่ไดโนเสาร์ได้เหยียบลงบนตะกอนดิน ยังจำเหตุการณ์นั้นได้หรือเปล่านะ เมื่อเวลาผ่านไป รอยที่เหยียบไว้จะแห้ง ทำให้มีลักษณะเป็นพิมพ์หรือเบ้า ให้ตะกอนต่างๆเข้าไปสะสมตัว มีตะกอนชุดใหม่มาสะสมเข้าไปในรอย เมื่อตะกอนแข็งตัวจะเกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่มีลักษณะเป็นรูปพิมพ์เหมือนรอยที่ไดโนเสาร์เหยียบไว้ และตะกอนที่ทับถมนั้นจะแข็งตัวกลายเป็นหินตะกอนทั้งหมด เมื่อเวลาผ่านไปเป็นเวลานาน หินตะกอนอาจสัมผัสกับน้ำ อากาศ แสงแดด จนทำให้หินตะกอนบางส่วนกร่อน แตกกระเทาะออก การกร่อนและการแตกหลุดของหินดังกล่าว ทำให้ซากดึกดำบรรพ์ปรากฏออกมาให้เห็นได้ การพบซากดึกดำบรรพ์รอยตีนไดโนเสาร์ อาจพบด้านหนึ่งอยู่ในลักษณะรอยพิมพ์ ซึ่งเป็นรอยประทับของสิ่งมีชีวิตในอดีต และอีกด้านหนึ่งอยู่ในลักษณะรูปพิมพ์ ซึ่งมีรูปร่างเหมือนโครงร่างของสิ่งมีชีวิตในอดีตที่สร้างรอยไว้